เดินทางเช้านี้นะครับเจ้าเหลืองฟรีคิกนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองเมษายนหกเจ็ดนะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนี่ แล้วก็ลูกไม้ทองแม่เสลียงนะครับ สองคู่นะครับ ผู้สองเมียสองนะครับ อันนี้เป็นพ่อทองฟรีคิกนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็อันนี้คู่ผู้นะครับหนึ่งคู่นะครับเนาะพิเศษให้กับพี่ชายนะครับ พี่ชายแบ่งแม่มันไปนะครับเนาะ ก็ กลับมาเอาลูกนะครับเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ เท้าคลาสสิกนะครับ สมบูรณ์แข็งแรง ทางวันนี้นะครับ